ก่อนนครวัดจะสูงตระหง่าน ก่อนชื่อเขมรจะดังกึกก้อง โลกได้จารึกตำนานแห่งมนุษย์เทพเจ้า และเลือดแห่งพญานาค จากแดนภารตะ ชายหนุ่มนามกวนดินยา เดินทางข้ามทะเลสู่แผ่นดินใหม่ที่ยังไร้นาม เขาได้พบเธอ ธิดาแห่งพญานาค ผู้ครองนครใต้บาดาล ผู้มีพิษแต่อ่อนโยนเกินใจคน เขาไม่มีดาบไม่มีกองทัพแต่เขาสยบใจของเจ้าหญิงธิดาแห่งพญานาคและราษฎร ด้วยสติและสัจจะ ฟูนาน นครแห่งแรกของแผ่นดินนี้ ถือกำเนิดจากความรักต้องห้ามของเทพกับคน แต่ไม่มีอาณาจักรใดอยู่ยั้งตลอดกาลไม่นาน ตำนานก็กลายเป็นเงาในหิน ในดิน 1,000 ปีต่อมาจารึกจากสะด็อกก๊อกธม บอกเล่าชะตากรรมใหม่ของเขมร กษัตริย์ผู้อ้างตนเองว่าเป็นเทพ เสด็จขึ้นทำพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาอันลี้ลับ พิธีเทวราชา ไม่ใช่เพียงการขึ้นครองราชย์ แต่มันคือพันธะระหว่างมนุษย์กับเทพ เพื่อให้ยอมรับในสิทธิการปกครอง เขาได้กลายเป็นจักรพรรดิผู้เชื่อมโลก นามว่า พระเจ้าชัยวรมันที่ 2 และเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดประตูยุคใหม่ของเขมร และในวันนี้เราคือทายาทของความรัก พิธีกรรม และเงาของอดีต ที่ไม่มีวันลบเลือน